สวัสดีครับ สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับก็จะมาเล่า ประสบการณ์นะครับที่เคยพบเจอมาว่าที่บ้านเนี่ยเคยมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าขโมยเนี่ยเข้ามาที่บ้านถึงสองครั้งด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าในแต่ละครั้งเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น แล้วเหตุการณ์มันเป็นยังไง มีทรัพย์สินอะไรที่หายไปบ้าง มี มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่านะครับ อ่ะ เดี๋ยว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เข้าเรื่องกันเลย เดี๋ยวเราไปเหตุการณ์ที่หนึ่งก่อนเลยนะ โอเค เราไปเหตุการณ์ที่หนึ่ง เหตุการณ์ที่หนึ่งเนี่ยก็ บ้านผมเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามหลัง มีบ้านผม นะ บ้านของอากงอาม่า แล้วก็ บ้านของคุณอานะครับ ทุกๆเย็นบ้านผมก็จะไปรับประทานอาหารเย็นที่บ้านของอากงอาม่านะครับ ไปบ้านอาม่าก็จะทำอาหารไว้ พวกเราก็จะไปทานอาหารร่วมกันนะครับ ทีนี้เนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ประเด็นมันจะอยู่ตรงนี้คือสมัยก่อนเนี่ย อ่า ถ้าผม ผมจำ อ่า อายุของตัวเองเนี่ยได้ จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดมาค่อนข้างที่จะนานแล้ว ก็น่าจะอยู่ประมาณอนุบาลนั่นแหละครับ ก็คือไปทานอาหาร เสร็จแล้วก็ปกติบ้านเนี่ยก็คือไปบ้านอยู่รั้วเดียวกันนะ บ้านอยู่ชิดกันเลย ก็คือไม่ได้ล็อกประตูบ้านไว้ แล้วปิดแค่ประตูที่เป็นประตูมุ้งลวด นึกออกไหมครับ ปิดแค่ประตูมุ้งลวด ไม่ได้ปิดประตูไม้ ไม่ได้ล็อกอะไรเลย คือสามารถเปิดเข้ามาได้ เพราะเราคิดว่าคงจะไม่มีอะไร เพราะเราไปแค่ บ้านใกล้ๆแค่นั้นเอง นะ ก็วันนั้น เอ่อ ป๊าป๊ายังไม่กลับนะครับ แล้วก็ยังไม่มีน้องเทียนนะครับ น้องเทียนยังไม่เกิดตอนนั้นก็ผมกับมาม่านะครับ ก็ไป กินข้าวกันนะครับ พอกินเสร็จกลับมาปุ๊บก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ประตูบ้านก็เหมือนเดิมก็คือ อ่า ปิดประตูไว้เหมือนเดิม เป็นประตูมุ้งลวดก็ปิดอยู่ปกติ แต่ไม่ได้ล็อกนะครับ ไม่ได้มี ไม่ได้มี security อะไรเลย ไม่ได้มี safety อะไรเลย อ่ะ ไม่ได้ล็อก แล้วก็ ไปกินข้าว ทุกอย่างก็ปกติดี เสร็จปุ๊บกลับมาถึงบ้าน เสร็จแล้วหลังจากนั้นครับ พอค่ำๆหน่อยครับ น่าจะประมาณสัก สามสี่ ทุ่มประมาณนั้น ก็ป๊าป๊าเดินได้เดินทางกลับมาจากทำงานนะครับ เดินทางกลับมาจากทำงานปุ๊บเข้ามาที่ห้องทำงาน ก็คือเป็นห้องนี้แหละครับ เป็นห้องนี้สมัยก่อนห้องนี้ป๊าป๊าใช้ทำงานนะครับ ปรากฏว่าโต๊ะเนี่ย ได้ป๊าป๊าก็ได้สังเกตนะครับว่า ลิ้นชักของโต๊ะเนี่ยมันเลื่อนออกมา ครับ มันเลื่อนออกมา ป๊าป๊าก็เอะใจแล้วว่าทำไมมันถึงเลื่อนออกมาได้ ทำไมมันถึงเลื่อนออกมา อ่า เพื่อนๆลองนึกตามนะครับ ทำไมมันถึงเลื่อนออกมา ป๊าก็ลองนึกว่ามีใครมาเปิดแล้วไม่ได้ปิดหรือเปล่า แต่ก็มันก็ไม่น่าเนาะ เพราะว่าเก๊ะนั้นมันก็มีแต่ของที่แบบของป๊าป๊าทั้งนั้นนะครับ ปรากฏมาดูเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ โน้ตบุ๊กที่ป๊าป๊าใช้อยู่ จำไม่ได้แล้วว่ายี่ห้ออะไรก็หายไปนะครับ แล้วก็ อ่า เงินสดของมาม่านะครับ ก็หายไปด้วย สามพัน นะครับ ก็มาม่าก็ไปเปิดกระเป๋าตังค์ตัวเองดู ปรากฏว่าเงินหายไปด้วย ก็คือสรุปเหตุการณ์ที่หนึ่งก็คือคาดว่าขโมยเนี่ยเขาก็น่าจะเข้ามาทางประตูหน้าบ้านนี่แหละ เพราะว่าหลังบ้านเนี่ยล็อก แต่ว่าหน้าบ้านเนี่ยเราปิดแค่มุ้งลวดเราไม่ได้ล็อกไง แล้วก็เขาก็เดินเข้ามา แล้วเขาก็มาค้นโน่นค้นนี่หยิบไปเลยนะครับ อันนี้คือเหตุการณ์ที่หนึ่งนะครับ เหตุการณ์ที่หนึ่งก็คือหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ล็อกบ้านทุกครั้งเวลาเราไปไหนออกไปข้างนอกออกไปใกล้ๆเรายังล็อกบ้านเลย ปิดประตูลงกลอนเลย ปิดประตูไม่ใช่ใส่กรอน ปิดล็อกลูกบิดนะครับ ถ้าไปไหนไกลๆเราก็ใส่เป็นกุญแจด้านนอกเลย ป้องกันเอาไว้เลยนะครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์นั้น เพราะว่าก่อนเหตุการณ์นั้นเราก็ไม่ได้คิดว่ามีอะไร เราก็เปิด เราก็ไม่ได้ล็อกอะไรปิดแค่มุ้งลวดเลยครับ ขโมยก็เลยเข้ามาได้นะครับ แล้วก็คาดว่าน่าจะเข้ามาค้นแล้วก็เจอทรัพย์สินของป๊าป๊ามาม่าแล้วก็หยิบไปนะครับ โอเค ไปต่อเหตุการณ์ที่สองเลย เหตุการณ์นี้ระทึกมากนะครับ อ่า เป็นช่วงเวลาประมาณสองทุ่ม เหตุการณ์นี้เกิดจากที่หลังจากที่พวกเรากลับมาจากการไปเที่ยวที่ฮ่องกงนะครับ เหตุการณ์ที่สองน้องเคนก็ยังไม่เกิดนะครับ น้องเคนก็ยังไม่เกิดนะ มีผมป๊าป๊ามาม่าสองคนนะครับ ก็ขโมยเนี่ยขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับ ขึ้นมาที่ชั้นสองมาขโมยกล้องวิดีโอที่ป๊าป๊าเพิ่งซื้อมาใหม่และไปถ่ายที่ฮ่องกงครับผม ขโมยกล้องวิดีโอไปครับ กล้องวิดีโอที่ป๊าป๊าเนี่ยอุตส่าห์ซื้อมาแล้วตั้งใจจะไปถ่ายคลิปพวกเรา แต่โชคดีที่ป๊าป๊าได้เอาไฟล์ในกล้องวิดีโอเนี่ยเซฟลงมาเรียบร้อยแล้วครับ เซฟลงมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นไฟล์ยังอยู่ครับ แต่ว่ากล้องเนี่ยไปแล้ว แล้วก็เงินของมาม่านะครับ เงินในกระเป๋าตังค์ก็หายไปด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อกันนะครับ ครั้งแรกเนี่ย อย่างที่ได้เล่าไปก็คือเราไปรับประทานอาหารที่บ้านอาม่า ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าขโมยเข้ามาก็ยังไม่ได้เห็นตัวตนอะไร แต่ว่าเรารู้แค่ว่าของเนี่ยหายแค่นั้นเองนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นขโมย ครั้งแรกเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ ครั้งที่สอง อ่ะ อย่างที่ได้ อ่า เรียนท่านผู้ชมไปข้างต้นว่าเหตุการณ์เกิดประมาณช่วงสองทุ่มนะครับ ก็ยังไม่ถึงกับมืดมาก แล้วก็ป๊าป๊านะครับ ป๊าป๊าก็กลับมาแล้วนะครับผมก็นั่งรับประทานอาหารอยู่ที่บ้านอาม่านะครับ เหมือนเดิมเลยก็คือบ้านอาม่าก็คือ ไปรับประทานอาหารกัน เสร็จแล้วผมเนี่ยวันนั้นก็นอนเร็ว นอนเร็วกว่าปกติก็เข้าไปนอนในห้องนอนแล้ว ทีนี้เนี่ยหม่าม้าก็อยู่ในห้องกับผมด้วย เสร็จแล้วเนี่ยหม่าม้าก็ได้ยินเสียงเหมือนคนมาทำอะไรอยู่ข้างหน้าห้อง ได้เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะ ก็เลยเข้าใจนะ เข้าใจว่าป๊าป๊าของผมเนี่ยกลับมาจากทำงานแล้ว ก็เลยเปิดประตูเข้าไปแล้วก็ตะโกนเรียกว่า อ้าว พี่กลับมาแล้วเหรอ อ่า ประมาณนี้ ก็คือคุยกับป๊าป๊าแหละครับ เข้าใจว่าเป็นป๊าป๊า ก็เลยเปิดประตูไปแล้วก็เรียก ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นคือเป็นผู้ชายครับผม โอ้เล่าแล้วขนลุกเลย เป็นผู้ชายใส่เสื้อสีน้ำเงินนะครับ ก็ความสูงก็กลางๆนะครับ ไม่ได้สูงมากแล้วก็ไม่ได้เตี้ยมากครับผม ตัวก็กลางๆนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ แล้วก็กำลังก้าวขาลงบันไดลงไปครับ กำลังก้าวขาลงจากชั้นสองลงไปชั้นหนึ่ง ซึ่งอย่างที่ได้เรียนไปก็คือกล้องวิดีโอที่ป๊าป๊าเพิ่งซื้อมาได้ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับ ไม่กี่อาทิตย์เองก็ไปด้วย แล้วก็เงินสดของมาม่าก็หายไปด้วยครับผม ก็อ่ะเดี๋ยวต้องเล่าก่อนว่าโจรเนี่ย อ่า ขโมยที่เข้ามาเนี่ย เข้ามาทางหลังบ้าน ก็คือทำการล็อกแล้ว แต่ว่าวันนั้นเนี่ยมาม่าเนี่ยไม่ได้ลงกลอนเอาไว้ครับผม ล็อกแค่ลูกบิด ก็คือขโมยเนี่ยใช้ไขควงครับผม งัดเข้ามา งัดทางหลังบ้านเข้ามา อ่า งัดทางหลังบ้านเสร็จแล้วเข้ามาในบ้าน แล้วก็ขึ้นไปชั้นสอง ขโมยเสร็จเดินลงมา แล้วก็หนีออกไปครับ หลังจากนั้นครับ มาม่าก็วิ่งไปอีกห้องหนึ่งครับ หยิบโทรศัพท์แล้วก็โทรหาป๊าป๊า ป๊าป๊ากำลังรับประทานอาหารอยู่ที่บ้านอาม่า โทรไปหาป๊าป๊า เสร็จแล้วพอป๊าป๊ารู้เรื่องปุ๊บ ป๊าป๊าก็รีบเลยครับ วิ่งไป อาม่าก็ อ่า มาช่วยนะครับ อ่า ตะโกนเรียกคนมาช่วยนะครับ ตอนนั้นก็คนออกมากันเยอะเลยนะครับ แล้วก็ยามนะครับ ยามมาเกือบสิบคน แล้วก็มีตำรวจมาบ้านนะครับผม ตอนนั้นก็เรียกได้ว่า โอ้โห เอาเรื่องเลยนะครับ แล้วก็เราก็ได้ไปพบเจอเป้อันหนึ่ง ซึ่งก็คาดว่าขโมยเนี่ยได้มีการเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนที่จะทำการหนีนะครับ ได้มีการเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เพราะว่าเราพบเป้แล้วก็พบเสื้อผ้าที่ขโมยคนเนี้ย อ่ะ ใส่แล้วก็น่าจะเปลี่ยนใส่ตอนก่อเหตุ แล้วก็เปลี่ยนก่อนที่จะทำการหลบหนีนะครับ ทิ้งไว้อยู่ข้างบ้านด้วย โอ้โห เป็นไงครับ เพื่อนๆฟังแล้วก็มันน่ากลัวเหมือนกันนะครับ ขนาดครั้งที่สองเนี่ยล็อกบ้านแล้วยังขึ้นมาถึงข้างบนเลยนะครับ หม่าม้าก็เข้าใจว่าป๊าป๊ามาเปิดประตูออกไปนะครับ ตะโกนเรียกด้วยนะครับ ตะโกนเรียกด้วยว่า อ่า กลับมาแล้วเหรอ ยังไง ประมาณนี้ สุดท้ายเป็นขโมยนะครับผม โอ้โห ครับแต่ก็มาม่าก็มีสติดีมากครับผมก็ หยิบโทรศัพท์โทรหาได้แล้วก็ช่วยกันนะครับ ตอนนั้นก็ในคืนนั้นเนี่ย คนในซอยก็ ออกมากันหลายบ้านนะครับ ออกมาดูว่าเกิดเหตุการณ์อะไร แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ทันนะครับ ไม่สามารถจับจับ บุคคลดังกล่าวได้ ไม่สามารถจับขโมยดังกล่าวได้นะครับ เพราะว่า คาดว่าเขาน่าจะได้หนีออกไปแล้วนะครับ หนีออกไปแล้ว เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยบ้านเนี่ยเป็นแค่รั้วธรรมดา เราไม่มีลวดหนาม ไม่มีลวดเหล็ก เราไม่มีอะไรเลย คือเป็นรั้วเปล่าๆ เรียกได้ว่าถ้าปีนเนี่ยปีนง่ายมากเลย คือคนตัวสูงๆหน่อยไม่ต้องสูงมากอะปีนข้ามมาก็ปีนข้ามได้ เพราะรั้วนี่แทบไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยอะ จริงๆ ครับผม นะครับ ก็เพื่อนๆ ทุกๆท่านก็ อยู่บ้านนะครับ ต่อให้บ้านเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดก็ต้องระวังแขกที่ไม่ได้รับเชิญนะครับ นะครับ ก็ช่วงนี้ช่วงโควิดก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วย ระวังภัยต่างๆนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ เพื่อนๆคิดยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ กดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง ที เทียน Channel ด้วยนะครับ ผมวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ